นี่เป็น Everest Wildtrak สีขาวนะครับ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท คันนี้สีพิเศษนะครับ เป็นสีขาวเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะครับ มันก็มีระบบ safe ความปลอดภัยให้ด้วยนะติดสเกิร์ตไม่ดีนะครับ เซ็นเซอร์เตือนที่หน้าจอแน่นอน เราต้องใช้เรดาร์ตัวนี้จะเป็นการจับตัว lane keeping รถ ยี่สิบเอ็ด แซด นะครับ ที่แพงก็จะแพงชุดล้อแม็กแล้วก็เบรกนี้นั่นเอง สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้ทีก็มีรถหล่อมาอีกแล้วนะครับ คันข้างหลังของที นี่เป็น Everest Wildtrak สีขาวนะครับ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท คันนี้สีพิเศษนะครับ เป็นสีขาวเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะครับอีก
แถมงบแต่ง
ห้าแสน บาทนะสำหรับคันนี้นะครับ ตกแต่งด้วยอะไรทำไมถึงแพงนะครับ เดี๋ยวที่จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะ มาดูอันดับแรกนะครับ คันนี้ตกแต่งด้วยชุด Victor รอบคันเลยนะครับ ตัวเป็นของเวอร์ชัน วี สอง นะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้า FORD นะครับ สามารถทำสีได้นะครับ มาพร้อมกับรังผึ้งตัวนี้นะครับ สามารถระบายความร้อนได้อย่างดี แล้วก็ เป็นพลาสติกเกรดพรีเมียมนะครับ แล้วก็สามารถทำสีตรงนี้ได้ ส่วนไฟ mini light สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาดวงเล็กหรือดวงใหญ่นะฮะ ตัวนี้จะเป็นดวงเล็กนะครับ มีไฟสีขาวนะครับ ส่วนถ้าไฟสีส้มมันก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นสีส้มเลยนะฮะ ส่วน ด้านล่างนะครับ สเกิร์ตท้าย เอ้ย สเกิร์ตล่างนะครับ สเกิร์ตด้านหน้านะครับ มีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ ซึ่งถ้าติดสเกิร์ตไม่ดีนะครับ เซ็นเซอร์เตือนที่หน้าจอแน่นอนนะฮะ ตัวนี้มีรับประกันด้วยนะครับ สามารถทำสีได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่ๆตัดสินใจว่าอยากได้ชุดแต่งแบบไหน อยากได้สีอะไรนะครับ บอกทีได้นะฮะ ส่วนเซ็นเซอร์ด้านล่างนะครับ ด้านหน้านะครับ มีอยู่ หก จุดนั่นเองนะครับ ด้านท้าย หก จุดนะครับ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ แล้วก็มาพร้อมกับเรดาร์ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเว้นระยะห่างของคันข้างหน้า เวลาเราอ่าเขาเรียกว่า cruise control นะครับ Adaptive Cruise Control เนี่ย เราต้องใช้เรดาร์ตัวนี้จะเป็นการจับตัว lane keeping แล้วก็เว้นระยะห่างในตัวรถนั่นเองนะฮะ มาดูด้านข้างนะครับ คันนี้ตกแต่งด้วยคิ้วล้อสีดำเงานะครับ สามารถทำสีได้แล้วก็เลือกเป็นแบบ ลายแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นลายเรียบๆเลยก็ได้นะครับ สามารถทำสีได้เหมือนกัน อันนี้คิ้วล้อประมาณ สาม นิ้วนะครับ ซึ่งจะพอดีกับตัว ล้อเลยนะครับ ไม่ล้นนะ ถ้าเราไม่ติดคิ้วล้อเนี่ยมันจะดูล้นออกมานิดนึงนะครับ ส่วนที่ล้อนะครับ บอกเลยเป็น flow forming นะครับ เป็นยี่ห้อ Wake วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก้านไวหนาๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำสีดำเงานะครับ แล้วก็ตัวจานเบรกนะครับ เป็นขนาด สี่ร้อยสิบ มิลนะครับ อ่า แล้วก็ตัว ปั๊มเบรกนะครับ สีเขียวนี้นะครับ เป็นงาน custom นะครับ ยี่สิบเอ็ด แซด นะครับ ที่แพงก็จะแพงชุดล้อแม็ก แล้วก็เบรกนี้นั่นเองนะครับ ส่วนโช้คสามารถเลือกได้ แต่คันนี้ใส่โช้ค Profender ครบชุดนะครับ เป็นแกน สองจุดศูนย์ นะครับ อ่า มีกระบอก sub tank ให้ มี strut ให้ มีปีกนก มี ยุกหมากกันโคลงให้พร้อมเลยนะครับอันนี้ก็โหลดลงมาสองนิ้วนะครับตัว Profender นี่มีรับประกันด้วยนะครับเป็นโช้คที่ยอดนิยมที่สุดณตอนนี้นะครับของ Everest นะส่วนด้านข้างของเขานะครับเป็นกระจกพับไฟฟ้ามาพร้อมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศามี blind spot มาให้ด้วยนะครับตัวนี้เราก็ทำการ อ่าไม่ได้ wrap นะตัวนี้ไม่ได้ wrap มันเป็นสีเทากาไฟอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรา wrap ครึ่งบนเป็นราวหลังคาสีดำเงา แล้วก็ wrap เก็บตัวหลังคานี้ไปเลยนะครับตัวนี้ติดฟิล์มของ Ultimate รอบคันแปดสิบด้านหน้าหกสิบนั่นเองนะครับส่วน เบ้ามือนะครับเป็น Smart Keyless นะครับสามารถกดปลดล็อกแล้วก็กดล็อกรถได้นะครับตัวนี้ มาพร้อมกับฟังก์ชันที่ทันสมัยและ มีระดับมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูด้านหลังของเขานะครับด้านหลังของ คันนี้ใส่เบรกมือไฟฟ้านะครับนี่เห็นไหมตัวเล็กๆอันนี้ก็คือเบรกมือไฟฟ้านะครับอ่าเป็นงาน custom นะครับด้านหน้าหก pot ด้านหลังสี่ pot นั่นเองสามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับจานนี้ก็เลือกสีได้นะครับตัว hub เนี่ยสีดำหรือสีทองก็ได้นะครับสวยเหมือนกัน ส่วนถ้าราคาที่บอกว่าเบรกถูกนะฮะก็ดูด้วยนะครับว่าเกรด ยังไงนะครับแล้วก็ ติดตั้งไปแล้วมีปัญหาไหมนะ ถ้าเสียน้อยเสียยาก นะครับเสียเสียเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายนะครับ เฮ้ยใช่ไหม อ่านะครับเนี่ย ก็ต้องดูนะครับเรามีรับประกันด้วยสองปีนะครับเช็คระยะเบรกฟรีทุก ห้าพัน โลนะครับอย่าลืมเช็คกันด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่ติดตั้งเบรกตัวนี้ไปนะครับมาดูด้านท้ายของเขากันเลยนะครับด้านท้ายของเขาใส่ชุดแต่ง Victor ไปเหมือนกันนะครับสามารถทำสีได้ส่วนสปอยเลอร์นะครับเป็นของ Victor นะครับทำให้รถมันดูมีความยาวขึ้นนะครับตรงหลังคานี้ ไฟของเขาเป็น signature นะครับเป็นบังๆนี้เลยนะครับเดี๋ยว ลองกดให้ดูนะครับแต่ว่าไม่อยากสตาร์ทดีกว่าเพราะว่าตอนนี้น้ำมันจะหมดนะครับก็เวลาสตาร์ทนะครับมันจะมีไฟบังๆสีแดงนี่นะ ทำให้รถดูมีเอกลักษณ์ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับฝาท้ายของเขานะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้า นี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับค่อยๆ slope ขึ้นไปนะ อ่าอุปกรณ์ของเดิมเราก็คืนให้ลูกค้าหมดเลยนะครับนี่แล้วก็ถ้าสมมติอยู่ๆเราไปกด ปิดนะครับ อ่าโดยที่ เราเมอเมอเออมันก็มีระบบ safe ความปลอดภัยให้ด้วยนะฮะตัวโช้คของเขาก็ซับแรงมาให้แล้วนะครับตัวนี้ เวลาปิดของเขาก็จะดังกรึบนะครับแล้วรถก็จะล็อกด้วยนะครับส่วนกล้อง กล้องท้ายของเขาก็มีมาให้กล้องถอยนะครับมันจะออกหน้าจอกลางเลยนะฮะ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ท้ายนะครับไอ้สเกิร์ตท้ายนะครับทำสีเป็นสีดำเงาตัดกับตัวรถสีขาวนะครับซึ่งทำให้รถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นดูโฉบเฉี่ยวขับไปไหนก็มีแต่คนมองแน่นอนนะฮะตัว ท่อหลอกนี้นะครับตัวท่อหลอกนี้สามารถทำสีได้เหมือนกันนะครับบางคนชอบสีเงินบางคนชอบสีเทาแล้วแต่ความชอบนะครับสามารถทำสีได้หมดเลยนะครับบอกทีได้นะฮะมา ส่วนภายในของเขานะครับ ผมจะบอกคร่าวๆแล้วกันเนาะเพราะว่าอ่ารีวิวไปหลายคลิปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี Adaptive Cruise Control Lane Keeping เว้นระยะห่างจากตัวรถนะครับ Stop and Go นะครับ ถึงจุดหยุดนิ่ง นะขับตามคันหน้าเซ็นเซอร์ไม่มีปัญหานะเซ็นเซอร์ตัวเนี้ย จับได้แม่นมากบอกเลย แล้วก็แอร์แยกซ้ายขวาอิสระด้วยนะครับสำหรับสมมติคนนั่ง คนนั่งมาด้วยเนี่ยหนาวขี้หนาวนะครับ เราก็ ไอ้นี่เลยนะครับ นี่เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ เราก็ปรับที่หน้าจอได้เลยนะครับอ่า เวลาหนาวหนาวเนาะเวลาหนาวเราก็ปรับได้ บางคนขี้ร้อนขี้หนาวเงี้ยไม่เหมือนกันนะครับ มีไฟ ambient light สีฟ้ามาให้ด้วยนะฮะสวยจริงๆนะครับ แล้วก็ ปลด อ่าเขาเรียกปลดล็อกรถนะครับ ได้ทั้งสี่ทิศทางเลยสี่สี่ที่นั่งนะครับเออ นี่แล้วก็หน้าจอกลางนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะฮะสามารถฟังก์ชันลูกเล่นได้หมดเลยนะครับ ตั้งค่าจากหน้าจอกลางได้เลยนะครับ แล้วก็มีอ่าออโต้โฮนะครับเบรกมือไฟฟ้านี่กล้องรอบคันก็มีมาให้นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา โหมดการขับขี่นะครับ สามารถหมุนปรับมือได้เลยนะฮะนี่ขับสองกับสี่กับสี่ low แล้วแต่ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรนะครับ ส่วนเบรกไม่ใช่ส่วนเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ e-shifter นะครับ ถอยจอดอัตโนมัติเลยนะครับ เวลาเราไปห้างเนี่ยเราก็กด อ่ากดที่ตัว P นะครับ แล้วก็ ทำตามที่หน้าจอเขาบอกนะครับ อันนี้เราก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวอันนี้เรามาเจาะลึกอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ สตาร์ทอยู่แล้ว push start อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวดับเครื่องแล้วกันนะครับ เดี๋ยวน้ำมันหมดนะครับ เบรกคู่หน้านะไม่ใช่เบาะคู่หน้านะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ สามารถปรับได้นะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เลยนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ นี่ แล้วก็ดันลงดันหลังมีมาให้หมดนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่ต้องการออกรถหล่อๆอย่างนี้นะครับ ออกป้ายแดงพร้อมแต่งเลยนะครับ ติดต่อที่ได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า นะครับ มีงบเท่าไหร่โทรมาได้เลยนะครับ ต่อนี้ที่ขอตัวลาครับ สวัสดีครับ